ดีค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องบอนสีอีกวันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกนอกสถานที่ ก็ยังคงมีให้ชมอยู่ที่บ้าน มีอีกพันธุ์หนึ่งที่แนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พันธุ์นี้เลี้ยงยากสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สวยและโอเคเลยค่ะ เรือนหลวง เรือนหลวงของเราทุกคนดูนะคะ น้องจะเป็นบอนใบกลมนะ พันธุ์ใบกลม นี่คือดูความแตกต่างระหว่างใบน้องที่เพิ่งออกมาเล็กๆเนี่ยนะ กับที่ตอนโตแล้วกัดสี ใบบอนเนี่ยจะบอบบางหน่อยนึง น่าทะนุถนอมนะ ใบเล็กที่เริ่มออกมาจะมีสีเขียวนะ กระจายเม็ดสีชมพู แล้วก็เหมือนกระดูกเนี่ยจะเป็นสีแดงดำ ตั้งแต่สะดือนะคะ ตรงโคนสะดือ แล้วเขาก็จะเขียวไปเรื่อยๆ เขียวออกเขียวนะคะ ตรงหูใบนี่จะมีความหยักหยักหน่อยหนึ่งนะ กระดูกหูเนี่ยห่างจากโคนใบนะ เป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนกาบนะ ตอนแรกนึกว่าตายแล้ว เพราะว่าด้วยใส่ใบก้ามปูเยอะไปหน่อยนะ อันนี้รู้สึกว่าการย่อยสลายของดิน เขาจะไม่แข็งเท่าที่ควร มันโตขึ้นมานะ สีสันสดใส เป็นสีชมพูทั้งใบ แล้วก็จากที่เล็กๆ ใบเขาจะนิ่ม นี่ใบเขาจะแข็งนะ กรอบเนี่ย เสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบนะ จริงๆ เป็นบอนใบใหญ่นะ ใบกลมใบใหญ่ แล้วก็เกือบเท่าๆฝ่ามือนะ เท่าฝ่ามือใบใหญ่ กระดูกก็ยังคงความชัดเจนอยู่นะคะ ทีนี้หยักจีบที่อยู่ตรงหูใบเนี่ย ก็จะเนี่ยเหมือนบินใบน้องๆออกมาอีกใบหนึ่งนี่นะคะ เนี่ยเขาแปลกตรงเนี้ย บอนพันธุ์อื่นจะไม่มีใบซ้อนใบขึ้นมาตรงหูใบเนี่ยนะ ดูชัดๆนะคะ เนี่ยคือความสวยงามของเขา อันนี้คือเรือนหลวงนะคะ เรือนหลวง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสะสมไว้นะคะ ในช่วงที่บอนสีจะเริ่มซาเนี่ย ก็จะมีพันธุ์แปลกๆใหม่ๆ เรารู้สึกว่าตอนนี้นะ หนุมานที่ตามหายากเริ่มมีออกมาจำหน่ายแล้ว ต้นราคาก็ประมาณหลักร้อยนะคะ มันเหมือนความต้องการเริ่มจะลดน้อยลง แล้วก็ของเนี่ยคือบอนเนี่ยมีการพัฒนาสายพันธุ์ มีการขยายกันมากขึ้น ก็เอามาปล่อยในราคาที่ถูก ช่วงนี้ก็รีบ ถ้าใครยังอยากสะสมต่อในฤดูกาลหน้านะคะ ก็รีบหาสะสมตัวที่แบบหายากๆ ตอนก่อนนะ หนุมานเนี่ย ราคาแพงมาก พอเราเริ่มมีคนสนใจเยอะ ราคาก็จะแพง ตอนเนี้ยความสนใจของคนเริ่มน้อยๆ แล้ว เขาก็จะราคาที่ให้สามารถเราจับต้องได้นะคะ องคุลิมาล อันนี้จะบอกว่าเราซื้อตั้งแต่แรกๆ เลยนะคะ องคุลิมาลของเราเนี่ยก็ยังคงมีความสวยงามในระดับหนึ่ง น้องจะเนี่ยแหละ โตได้แค่เนี้ย ตั้งแต่เดือนกุมภาซื้อมาราคาถูกมากเลยค่ะ ตอนนี้ โอ้โห ต้นขนาดนี้น่าจะเป็นพันอยู่แล้วนะคะ องคุลิมาล ความสวยงามน่าเกรงขามอีกต้นหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นพวกอะโลคาเซียนะคะ พญาจงอาง พญาจงอางของเราก็น่าเกรงขามเช่นกันนะ ความใหญ่โต ความเหมือนตั้งโชว์อยู่หน้าบ้านก็น่ากลัวน่าเกรงขามนะคะ อันนี้ก็คือบอนที่เราไม่ได้ตั้งใจจะปลูก แต่ว่าเราเห็นลักษณะของเขาแล้วเรา เออ สวยดีนะ สวยดี แล้วก็คือเป็นบอนใหญ่ พื้นที่เราจำกัด เราไม่อยากจะปลูกของใหญ่ๆ ไง แต่ว่าพออยู่ในกระถางรวมกับบอนสี เขาก็เหมือนเป็นที่พึ่งของ <laughs> เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของน้องๆ บอนของเรานะคะ ก็ได้ค่ะ ได้หมด เนี่ยคือความสวยงามของธรรมชาติ มันสร้างสรรค์นะ ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาตินะ มันมีแต่ให้คุณ ให้ประโยชน์แก่เรา ให้ความสดชื่น ให้จิตใจเราแจ่มใส อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งทำให้สังคมเรามีแต่ความร่มรื่น แล้วก็เราก็จะไม่เป็นโรคซึมเศร้า เรายอมรับนะคะว่าทุกวันนี้ความเครียดทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ แต่ถ้าเราได้มีโอกาสทำงานอดิเรก โดยการออกมาปลูกต้นไม้ ออกมาเดินชมธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราคลายกังวล คลายจากความทุกข์ ความโรคซึมเศร้าไปได้ชั่วขณะ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนรักธรรมชาติ รักการปลูกต้นไม้กันต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จะสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษร channel ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ